สวัสดีครับ หลังจากที่ สวัสดี สวัสดี อันนี้เจ๊ฝ้ายดำเนินการพาเที่ยวพากินโดยเจ๊ฝ้ายใช้กล้องหน้าดีกว่า ที่ใส่กล้องหลังไม่ได้ไม่ได้ นะครับ ก็ไปกินหมึกช็อตที่จอมเทียนมานะแต่ว่ามันคนมันค่อนข้างที่จะหลายแล้วก็ ยังบ่ถึงใจนะเดี๋ยวตอนเนี้ยก็คือเรามากินที่อ่าวอุดมซอย 17 นะครับก็คือติดริมทะเลเลยนะฮะนี่ครับบรรยากาศนะอ่าวอุดมตรงนี้มันจะเป็นท่าเรือนะเป็นท่าเรืออันนี้เป็นพวกเรือประมงเดี๋ยวผมเพิ่มแสงยังไงกัน นะถ้าพี่น้อง มาเองมาบ่ถูกแน่นอนนะมาไม่ถูกแน่ๆเพราะมันต้องมีซอยเดินเข้ามามีซอยเอารถเข้ามาขับเข้ามา นี่เป็นบรรยากาศ นะ อยากจะถ่ายมุมกว้างๆให้ดูนะแต่ว่าคนเยอะนะครับผมขี้เกียจไปเบอร์หนาเส้นเซอร์หนา <laughs> เพราะมันติดคนเยอะนะเอาประมาณนี้แหละกันโอเคเดี๋ยวจะ
ปลาแล้วเด้อวันเนี้ย
ให้นางก้อยกินก่อนนะ
เบิ่งเบิ่ง
เอาแก้วเดียวกัน
เห็นเบิ่งข้างในสดๆเลย
นี่ข้างในสดๆเลย
ค่อยกินสดๆเบิ่งเด้อ
ยังดิ้นกระเดียวกระเดียวเลย
สิเอาตัวนี้
หยิบมา ปุ๊บจุ๊บจุ๊บปล่อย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 เลย โอ้ตะแคงให้เห็นอย่างงี้ดิ นี่ สิกินแล้วเหรอ
ที่กินแล้วนะ
เจ้าสิสวบเหรอ
ค่อยอีชอบเลย
สวบนะ เอา1 2 3ปึ๊บ โอ้โห
อืม อืม อืม
ปุ๊บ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 
ก็เข้า
มันเป็นไงวะ ยกแก้วขึ้นสูงๆหน่อย นั่นแหละ หวานหวาน เอากินให้หมด ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป นะ เห็นปากก็แซ่บแล้ว อันนี้นั่งก้อยกินนะวันนี้เดี๋ยวค่อยจะลองกินดู สด สวบ เยี่ยมไหมน้ำตาลเยี่ยมไหม เยี่ยมเกิดมาทองพ่อทองแม่ไม่เคยกินหรอกพี่น้องแล้วมันนี่ลองกันดูมา
เอาเลย
ตัวไหนอ่ะตัวไหนก็ได้บ่
เออตัวใดก็ได้เอารุ่น เลี้ยวเต็มหมัด
ได้ยัง
หมึกสด
กินได้หรือเปล่า
อ่ะอยู่แล้วมันดูดแล้ว
ฮะ
กินละ
กินได้หรือเปล่า
ดูดเลยดูดเลย
ว่าสแต็กเลยเนี่ย
ข้าวเหนียว ฝันไม่ดีอย่ากินกัดคอมันก่อน
มึงไปซื้อเลย กรอบกรอบกึดกึดกึด
เออมันบ่เข้าอ่ะ
เออแซ่บจริงๆกึดกึดเลย นั่นล่ะ
สุดยอดเลย
เป็นไงแซ่บบ่
ครับ เดี๋ยวเจอซาซิมิของน้ำตาล
นี่เจ้ามีคนอะไรกัน
โอ้ยเข้ากันคักอำลำ
อ้าวอันนี้ของน้องน้ำตาลเป็นหมึก ซาซิมิจิ้มน้ำจิ้ม มันยังดิ้นอยู่เลยอ่ะอ้าว อ้ำโอ้ยถ่ายตอนอ้ำไม่ทันอ่ะ ถ่ายตอนอ้ำไม่ทัน
เคี้ยวเลยลูกอร่อยไหมคะหวานไหม
มันสุดยอดลงพะนะ เดี๋ยวน้องน้ำตาลจะกินอีกหนึ่งคำนะจ๊ะอ้าวใส่เลยลูก จิ้มก่อน
หัวด้วย
เว้ย เว้ย มันสดอ่ะ
อ่า
เอาน้ำตาลจิ้มกินหัวกินตา ปุ๊บ นี่ เป็นไงล่ะ ยอดเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เยี่ยมนี่ <laughs> ปาดที่โถหอยนางรม โคตรตะลาหอย โอ้บอกไงพี่น้อง
นี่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 
เฮ้ย
ใหญ่มาก
อันไหนใหญ่โอ้อันนี้ยังน้อยเอออันนั้นใหญ่ นี่เอาอันนี้ก่อน อันนั้นกลัวมันแตกปุ๊บ ตัวใหญ่กว่าช้อนอีกครับหอยนางรม
กินหอยไหม กินหอยเหรอ
ผักกระถินริมรั้ว สดทุกอย่าง เยี่ยมพี่น้องเอ้ย สั่งมาปลาไหลเพิ่นโปมอ่ะเบิ่งเด้อ เพิ่นโปมหลายเบิ่ง เพิ่นกินบ่ทันน่ะ
กินบ่ทันมันกินมันเนาะ
มันบ่ทอดเด้มันแข็งเด้บัดนี้ สิกินปัจจุบันเจ้าของบัดนี้โอ้หมึกสะจานดูบัดนี้โอ้ นั่นล่ะโปมหลายอ่ะ
บ้านนอกอีหลีวะ
โอ้มันหน่อยดี น่าสิสั่งมาทีละ2โต3โตก็ว่า
ย่าน
สั่งมาทีละหาทีละหาเป็น
บ่เคยกินจักอย่างนะ สั่ง
เออหมึกเต็มจานเนาะ
มื้อเต็มเลย
ได้ฉีกกินเอามันแข็ง เออเอาสวบเข้าไป ยังเหลืออีกตัวนึงเลยป่ะเนี่ย ตกลงกันเอาเด้อเจ้าอ่ะ <laughs> ตกลงกันเอาและรวมๆแล้ว เยี่ยม
แซ่บ
แซ่บ
หวาน
น้ำจิ้มอร่อยมากเพราะน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดความหยาบก็คือเขาบ่เคยกินนะ วันนี้ข้อยก็ลองดูหรือมันอาจจะเป็นเรื่องปกติของเขานะส่วนเส้นทางนะ อยู่อ่าวอุดมซอย17นะครับหลังจากนั้นแล้ว โทรถามเขาดูเพราะมันบ่มีชื่อร้าน เข้ามาสุดซอยมาถามรปภ ลานอะไรนะเขาเรียก
ร้านหัวลาก
ลานหัวลากได้ แล้วคอยเข้ามาแต่เจ้าฟังข่อยบ่เข้าใจเจ้าก็ทักเข้ามาในเพจข่อยแล้วกัน <laughs> เพราะข่อยก็อธิบายงงๆไปก่อนสำหรับทริปนี้แล้วเจอกันทริปหน้าเด้อบ๊ายบายน้ำตาลบ๊ายบายเดี๋ยวไฟบ๊ายบายนี่คนนำเที่ยว สวัสดีครับ